One cup.
จอร์ดสวัสดีก่อนไม่เห็น เอาใหม่จอร์ด
One cup.
อืมจอร์ดจะทำอะไรลูกวันนี้
I'm making a hole like it. A pumpkin.
เธอลืมว่าทำไง
ลูกนี่ซื้อมามันเสีย
I'm without mom.
เดี๋ยวก่อน
I'm coming without.
ไม่ต้องเคาะเดี๋ยวมันจีเสียมันเน่าจอดมันเน่า
Mama out. Me.
ซื้อมานานโพด
Mom. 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 Mom.
ว่า
Oh no.
เออเดี๋ยวค่อยตัดรอให้ทัดตัด
The circle, won't cut it now.
เนี่ย เดี๋ยวรอให้ทัดตัดก็ได้
Cut it now.
ไอ้ของไงนี่ดู
จอร์ดอย่าพึ่งลูกเดี๋ยวรอให้ทัดบาดเดี๋ยวรอให้ทัดบาดก่อน
Mom, Mom, look.
ทัดไปล้างมือก่อนก็ได้ จอร์ดอย่าอย่าให้หัวจุกมันหักกว่าเหอะ
Mom.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววาดรูปก่อน
Make the circle this.
ให้ทัดเป็นคนวาดรูป
This mom.
อย่าไม่ต้อง no we don't do that one
Mom.
ให้ทัดมันวาดรูป
I want to do two eyes, Dada.
มันจะถ่ายทำไม
เอาก็ถ่ายกับวาด
ก็ได้วาดเลยธนวาดคนก็ได้ เอาตายยังไง
เอาตาเฉลบก็ได้ตาเหมือนนกกระปูดตาอะไรอ่ะน่ะ จอดมิดเขามือเด้
I can
ตาหน่อยหรือใหญ่ อันนี้เป็นยังไง
Bigger.
วาดไปโหลดด้วยก็ค่อยแกะใส่ไหม จอก็พูดอธิบายว่า วันนี้จอร์จจะทำ pumpkin อะไรจอก็พูดว่า
I'm making it look at this. It's small this. And then cutting this off. For ages, more coming out. Then the butterfly come out and then it come out and then make an eye on it.
What the pumpkin you like?
And the big one.
You like the bigger one?
Yeah.
Be careful, it's very sharp for the knife.
And this doing all the circles there now. This this.
No, it's break.
No, I'm making a circle there, and then all this, right? Then then I scrape all, all this out, and then bring it on here. Then I bring it on here, there. Then I start coming in. Then I start a bit. Then I start. Then I start there. I start all this. Then I start on this.
Sharp จอร์จ
Back the sharp.
กลางมันค่อยติด
อย่างเงี้ยมันมีสองด้ามก็เอาอีกด้ามหนึ่งวะ
นี่ดิ
อืม
What's the first sticker there?
ว่านวัดนวัดหน่อยไป
อืม
Um,
เพิ่มตาก็ได้เพิ่มปากออก
จะค่อยอันนี้เอาตัด
อืม อย่าจอดอันนี้มีดอันนี้คมมาก เสร็จแล้วมาแม่ที่ปาด
No. No, I make
ว้าวเม็ดอย่างหลายเลยจอดเอาช้อนตักออกไหม
Look at the bit, Mum.
โอ้เม็ดหลายพี่น้องเอ้ยนี่
Pretty small.
เนื้อกันหน้าหนาทอง ทองฮาโลวีน
Oh, the help somebody, Mama. I think I'm joking.
Would you like a house too, Mum?
เอาจะเอาใส่ทำไม
Mm.
What?
No.
No, no,
Eat it.
ตอนนี้อันนี้ก็เสร็จแล้ว
no. And
Look, look, look.
เสร็จแล้วลูกใหญ่ รับ
that's for Halloween too. Uh, look it.
Dun.
อย่า มา แม่เจ้าใส่จัดแม่เจ้าไฟใส่ แล้วคราวนี้ก็เอาไฟใส่เลย ไฟใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด
And a mouse too. And we can mouse.
เอาคือเมื่อเขาลงหรอก เสร็จแล้ว
I'm not finished.
On. I touch ass. Go on. That's what I bought you it for.
Nah.
ตอนนี้พัม
Hang on, just just do it for you.
กินฟักทองของเราก็แกะเสร็จแล้วจ้าทุกคน นี่ วันนี้ฮาโลวีน
Thank you.
นี่ก็คือ
Where's my tree?
There, can you see?
No.
นี่ก็ขนมจ้ะ
We'll just stand on the back. Can you feel your eyes now?
Ah!
There, there. Go around the back so Mum take a photo then.
นี่ก็ขนม
Go on, hurry up, see?
เร็วๆจอด
Good lad. You look, oh lad.
นี่
Turn the light off then. I can leave the light on.
หน้า พี่
Come on. There.
หน้าพี่ สิ้นสุดฮาโลวีน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจ้า บ๊ายบาย เอาขอบคุณนาทัศน์ จอร์ดขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายได้ลูก
Bye.